ป้ายใหม่ ใช่สวยมาก ชายหนุ่มอีกคนเสริม ฉันได้ยินเรื่องราวของคุณสมพงษ์จากคนรุ่นก่อนเขาเป็นคนดีจริงๆมินตรายิ้มเธอรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานเรื่องราวของสมพงษ์ฉันหวังว่าเรื่องราวของคุณสมพงษ์จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง มินตราพูด ให้พวกเขารู้จักเคารพผู้อื่น และกล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ฉันก็หวังอย่างนั้นเหมือนกัน สามีของเธอกล่าวค่ำคืนนั้น มูไลท์เซเรเนตเต็มไปด้วยผู้คนเสียงเพลงแจ๊สยังคงบรรเลงต่อไปเรื่องราวของสมพงษ์ยังคงถูกกล่าวขานและจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญการเสียสละและความเคารพจะยังคงสถิตอยู่ในร้านมูไลท์เซเรเนตแห่งนี้ตลอดไปมินตรายืนมองผู้คนมากมายที่เดินเข้าออกร้านเธอจำได้ว่าหลายปีก่อนตอนที่เธอยังเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ที่นี่เธอได้พบกับชายชราผู้หนึ่ง ชายผู้มีแผลเป็นบนใบหน้าแต่แววตาของเขากลับเปี่ยมไปด้วยความเมตตาคุณยังจำคุณสมพงษ์ได้ไหมคะมินตราถามบาร์เทนเดอร์รุ่นเก่าจำได้สิบาร์เทนเดอร์ตอบเขาเป็นคนที่น่านับถือมากฉันยังจำคำพูดของเขาได้อยู่เลยมินตราพูดเขาบอกว่าทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองและเราไม่ควรรีบตัดสินใครจากภายนอกใช่เขาพูดถูกบาร์เทนเดอร์เห็นด้วยเราควรมองคนที่จิตใจมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของมินตราก็ดังขึ้นเธอกดรับสายและพูดคุยอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะวางสายไปมีอะไรเหรอคะบาร์เทนเดอร์ถามอนันดาโทรมานะค่ะมินตราตอบเขาบอกว่ากำลังจะมาที่นี่กับคอระอบครัวยอดเยี่ยมเลยบาร์เทนเดอร์ยิ้มไม่ได้เจออนันดานานแล้วไม่นานอนันดาก็พาครอบครัวมาถึงที่ร้านมูไลท์เซเรเนตเขาทักทายมินตราและบาร์เทนเดอร์อย่างคุ้นเคยก่อนจะเดินไปนั่งที่โต๊ะประจำคุณปู่ครับเล่าเรื่องคุณทวดสมพงษ์ให้ฟังอีกได้ไหมครับหลานชายตัวน้อยอ้อนวอนอนันดายิ้มได้สิเขาตอบแต่หนูต้องตั้งใจฟังนะแล้วเรื่องราวของสมพงษ์ก็ถูกเล่าขานอีกครั้งท่ามกลางแสงไฟสลัวและเสียงเพลงแจ๊สอันไพเราะเรื่องราวของวีรบุรุษผู้กล้าหาญยังคงก้องกังวานอยู่ในร้านมูไลท์เซเรเนตแห่งนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนตระหนักถึงคุณค่าของความดีความกล้าหาญและการเคารพผู้อื่น และตราบใดที่ยังมีคนจดจำและเล่าขานเรื่องราวของสมพงษ์ก็จะยังคงอยู่ตลอดไปเป็นดั่งแสงเทียนที่ส่องสว่างนำทางผู้คนไปสู่หนทางแห่งความดีงามมินตรายืนมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มเธอรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้เห็นเรื่องราวของสมพงษ์ถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังเธอเชื่อว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมายและทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น แสงสีส้มอ่อนๆจากโคมไฟบนโต๊ะขับให้บรรยากาศภายในร้านมูไลท์เซเรเนตอบอุ่นและเป็นกันเองมินตราเดินไปรอบๆร้านพูดคุยกับลูกค้าอย่างเป็นกันเองเธอสังเกตเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมห้องเขามีแววตาเศร้าสร้อยและกำลังจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างมินตราเดินเข้าไปหาเขาสวัสดีค่ะเธอกล่าวทักทายฉันชื่อมินตราเป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะ ชายหนุ่มหันมามองเธอเขายิ้มเล็กน้อยสวัสดีครับเขาตอบผมชื่อนนท์ครับคุณดูไม่ค่อยสบายใจเลยนะคะมินตราพูดมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะนนท์ถอนหายใจผมเพิ่งทะเลาะกับแฟนมานะครับเขาตอบเป็นเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยแต่เธอดูโกรธมากฉันเข้าใจค่ะมินตราพูดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนผมไม่รู้จะทำยังไงดีนนท์พูดผมกลัวว่าเธอจะไม่ให้อภัยผม มินตราคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าคุณเคยได้ยินเรื่องราวของคุณสมพงษ์ไหมคะนนท์ส่ายหน้าไม่เคยครับเขาเป็นใครเหรอครับเขาเคยเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้ค่ะมินตราเล่าเขาเป็นวีรบุรุษสงครามที่มีแผลเป็นบนใบหน้าแต่เขาก็เป็นคนจิตใจดีและมีเมตตามากมินตราเล่าเรื่องราวของสมพงษ์ให้นนท์ฟังรวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นที่มูไลท์ เซเรเน เรื่องราวของคุณสมพงษ์สอนอะไรคุณบ้างคะมินตราถามนนท์หลังจากเล่าจบนนท์คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าสอนให้ผมรู้จักมองคนจากภายในอย่าตัดสินใครจากภายนอกและรู้จักให้อภัยใช่ค่ะมินตรายิ้มฉันหวังว่าคุณจะนำบทเรียนนี้ไปใช้กับแฟนของคุณนะคะนนท์พยักหน้าครับผมจะพยายามอย่ายอมแพ้นะคะมินตราให้กำลังใจความรักและความเข้าใจจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ขอบคุณครับนนท์พูดคุณทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมากเลยด้วยความยินดีค่ะมินตรายิ้มฉันหวังว่าคุณจะกลับมาที่นี่อีกนะคะแน่นอนครับนนท์ตอบผมจะต้องกลับมาอีกแน่นนท์ลุกขึ้นยืนและโค้งคำนับให้มินตราขอบคุณอีกครั้งนะครับเขาพูดโชคดีนะคะมินตรายิ้มนนท์เดินออกจากร้านไปมินตรามองตามเขาด้วยความหวังเธอเชื่อว่าเรื่องราวของสมพงษ์จะช่วยให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ หลายวันผ่านไปนนท์กลับมาที่ร้านมูไลท์เซเรเนตอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากับแฟนสาวทั้งสองดูมีความสุขและเข้ากันได้ดีสวัสดีค่ะมินตราทักทายดีใจที่ได้พบคุณอีกนะคะสวัสดีครับ